อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันบ้างค่ะเขาได้มีการจัดโครงการพิเศษขึ้นมานะคะเพื่อเป็นการเสริมการค้าชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านและเป็นการเปิดประตูเศรษฐกิจอาเซียนในอนาคตด้วยค่ะ นายสุรพล พนัสอำพลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานเปิดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าเพื่อส่งเสริมการค้าชายแดนอำเภอสบเมยภายใต้โครงการส่งเสริมการค้าชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อรองรับการเปิดประตูสู่อาเซียนโดยภายในงานค่ะมีผู้ประกอบการทุกระดับตั้งแต่กลุ่มแม่บ้านกลุ่มสตรีได้นำผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปไปจัดวางจำหน่ายนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมออกร้านการจัดนิทรรศการของส่วนราชการรัฐวิสาหกิจการแสดงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านไทยเมียนมามีการประกวดพืชผลทางการเกษตรการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคของทั้งสองประเทศค่ะในราคาที่ถูกและปิดท้ายด้วยการประกวดธิดาจำแลงสองแผ่นดินนะคะซึ่งก็สร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่ไปชมนะคะโดยเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันของทั้งสองประเทศค่ะสำหรับอำเภอสบเมยมีการค้าชายแดนเป็นการค้าในระดับท้องถิ่นติดต่อค้าขายมาอย่างยาวนานมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ค้าและสามารถพูดภาษาท้องถิ่นได้ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการค้ากับคู่ค้าฝั่งเมียนมาค่ะ
ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกด้านหนึ่งนะครับที่เป็นมาตรการเป็นแนวทางสำคัญก็คือการเปิดประตูบริเวณชายแดนตามจุดต่างๆเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมูลค่าการซื้อขายแต่ละปีก็ก็จำนวนมากทีเดียว
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับ